นี่
นี่ก็ให้น้อยอีกอะ
นี่ต้มนะ คือระวังมากคือแล้วลูกโดดนะ
โอ้ลูกโดด
นี่โดนไปแล้วนี่ โดนไปแล้ว
วันนี้จะพาไปกินอาหารทะเลร้านเจ๊แมว <laughs> เดี๋ยวเทสดูนะว่าเจ๊แมวกับเจ๊เขียวอะไรจะอร่อยกว่ากันเนาะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เลยไปนิดนึงเมื่อวานเราอยู่ที่หัวหินวันนี้เราจะไปกันที่ปราณบุรีจ้ะ
เจ๊แมว คิวยาวมากจ้า ระหว่างนี้เดี๋ยวพาไปเดินเล่นทะเลก่อนจองคิวไว้แล้ว เขาบอกว่าประมาณ20 นาทีจะได้กิน ก็ตามนั้นสู้ชีวิต มีคนรออยู่ มาถึงปากน้ำปราณต้องบอกว่า อุตสาหกรรมที่นี่เนี่ยคือ ประมงเป็นหลักนี่เรามาดูแผงโซลาร์เซลล์ <laughs> นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะไม่ใช่อันนี้คือการตากปลาหมึกอะ จากร้านเจ๊แมวเราก็จะเดินเล่นไปที่สะพานปลาเก่านะตั้งแต่เราเด็กๆชุมชนด้านแถวนี้ก็จะเป็นเหมือนเนี้ยเป็นบันเฟียมเป็นแบบ โบราณนะนั่นเป็นบ้านเรือนตั้งแต่สมัยในอดีตเลย ตั้งแต่เราเป็นเด็กๆแล้วก็ มาเที่ยวเล่นก็อยู่แถวๆนี้ นี่จะบอกว่าระหว่างเดินทางนี้ก็มันก็มีร้านอื่นเยอะแยะนะแต่ว่ามันก็คนไม่เยอะเท่าร้านเจ๊แมว รถที่อยู่แถวนี้ก็คลาคล่ำไปด้วยรถลูกค้าเจ๊แมวเนี่ยเดาว่า จากร้านของฝากไม่นานเราก็มาถึงแล้ว สะพานปลา ในอดีต หลังจากใช้เวลาในการรอคอยประมาณ20 นาทีป่ะ <laughs> ไม่นานขนาดนั้นนะเราก็ได้แล้ว อันนี้คือเนื้อปู
นี่ปู ผัดพริกเกลือ
ผัดพริกสด
พริกสด
กุ้งผัดสะตอ ปลาลิ้นหมา เดี๋ยวค่อยมาชิมกันเอาอะไรเพิ่มอีกไหมเดียว
เออเอาอีกไหมกระดูกมัน
จุ่มจิ๋มมากตอนแรกฉันไม่รู้ว่าพอชั่นมันขนาดไหนเว้ย
ยัง
ลุยลุย คลุกกันค่ะคลุก โอ้
แต่หนูว่าราคาน่าจะเบากว่าเจ๊เขียวเมื่อวาน เมื่อวานเจ๊เขียวนี่ราคาหนักมากเลย
เป็นไง
มันของน่ากินกว่า
อร่อยไหม
คนถึงได้ชอบมาให้นี่ไง ได้สด
มันได้ความสดนะ
ตักไอ้นี่น้องเดียวตักให้ น้ำเนี่ยร้อนๆตักเองร้อนๆ
ถ้วยเอา
เนี่ยดีบาง ไม่เอาฉันจะกินแกงส้ม เกลือไม่เอา
ชอบไหนคะคุณ
อันนี้ก็ได้อยู่
เอาอีกแล้วไอเดียชอบไหน
อร่อยทุกอย่าง
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย อันนี้ค่ะอันนี้อร่อยค่ะ งาม
นี่อันนี้ก็ให้น้อยอีกอะ
นี่ นี่ต้มนะ คือระวังมากคือแล้วลูกโดดนะ
โอ้ลูกโดด
นี่โดนไปแล้วนี่ โดนไปแล้ว
ชอบอ่ะ ไข่ปลาก็ไม่เยอะเหมือนเดิมแต่ลูกใหญ่
ชิมไปหน่อย
มีเหงือกไหม ยายจี๊บชิมใส่ช้อนชิมดิ
ใส่ช้อน
เป็นยูทูบเบอร์หน่อยชิมร้อนนะร้อนนะ เป็นไงคะ
เป็นไงเป็นไง
ได้อร่อย
อร่อยเอาตักเพิ่มอร่อยเอาไข่ไปด้วยดิเอาไข่ไปด้วย
ไม่เวอร์นะ ไข่เดี๋ยวลงคอสำลักป่ะ
มาเรา
ไม่ให้แกถ่ายรูปให้เขาเห็นเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เป็นด้วยเป็นด้วยเห็น
เบอร์ อร่อย พ่อเอาไข่ไหมอมความร้อน
วางร้อน อะไรอร่อยพี่ต๊อบนี่พี่วิ
ทุกอย่างเลย บอกไม่ถูกเลย
ให้คะแนนมา
ปลาเนี่ยอร่อย
ปลาเหรอ
ปลาเด็กๆวันนี้
แม่ปลากินกับแกงส้มนี่อร่อยูนะ
ป กุ้งอ๋อเราครบทะเลไหม <laughs> ปลาปูกุ้งนะ เมื่อวานจัดหอยไปแล้วนะพี่
นี่นะไม่ได้
มาปราณบุรีทั้งทีพลาดไม่ได้ต้องมาเช็คอินตรงนี้จ้า